ผมใช้เป็นเพลาลอยของนิสสันซาฟารีครับ เนี่ยนะ เป็นเพลาลอย ดุมเล็ก เนี่ยให้ดูทรง จัดทรงมา โหลดหน้าโหลดหลัง ก็จะเป็นทรงเสมอนะครับ ของผมเน้นหน้าหลังเท่ากันนะ ถ้ารถเปล่า สวัสดีครับ วันนี้ผมมาซื้อเพลาลอย อยู่เชียงกงรังสิตครับ เราจะเอามาใส่รถคันนี้แหละ แต่ว่าตัวนาวาร่ามันใช้เป็นเพลาลอยแขน 32 ผมก็เลยแบบหาของยากมาก มันจะได้เป็นแบบของใหม่ แต่ว่ามันจะเป็นแบบ จะเรียกว่าไงดี งานสั่งทำครับ เป็นงานจีน นะครับ อันนี้เป็นเพลาลอยของเรา เป็น เพลาของญี่ปุ่นนะ เป็นนิสสันซาฟารี ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ เป็นของนิสสันซาฟารี คือตรงรุ่นของนิสสันแหละ แต่ว่าถ้าจะอยากจะได้เพลาทั่วไปก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นเพลาแขน 32 แต่ว่าจะเป็นเพลาสั่งทำมา ตัวนี้เป็นเพลาใหม่ แต่มันจะไม่ใช่ของแท้จากญี่ปุ่นครับ คือโจทย์ของผมคืออยากได้เพลาแท้จากญี่ปุ่น ก็เลยเอาเป็นตัวนั้น
เทียบกับรถตัวใหญ่แค่ไหนดูซะก่อน
เนี่ย สวยมาก
ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ
อันนี้เฮียเจ้าของร้านนะครับ เฮียเจ้าของร้านเขาเป็นคนตักลงมาให้ เ
ลองเลือกเลย
นี่ยรับน้ำหนักได้แบบ 3-4 ตันนี่คือสบายครับ เพราะว่าของผมมันเป็นรถแคปมันใส่เยอะไม่ได้อยู่แล้ว ก็ สวย ตัวนี้สวย จบราคาไปที่ 25,000 บาท ของก็ค่อนข้างจะเยอะนะ ค่อนข้างเยอะเลยครับ เชียงกงรังสิตผมมาถามหาหลายร้านละ ส่วนมากแล้วตัวเพลามือสองของญี่ปุ่นเนี่ย มันจะมีแค่แขน 30 นะ คือใส่แค่อีซูซุกับโตโยต้าคือใส่ได้
งั้นเดี๋ยวเฮียจัดน็อตล้อให้แล้วกัน
แต่ว่านิสสันเนี่ย
รอตรงๆไปเลย
มันต้องยาวกว่า มันต้องเป็นแขน 32 มันจะแตกต่างจากเพื่อนก็คือตัวนี้แหละ ตัวดุมมันจะเล็กกว่า ตัวลูกปืนจะตับเล็กกว่า แต่ว่ามี ข้างละ2 ตับ
นี่เห็นอย่างเงี้ย
ลูกปืน
ขัดมาใหม่เลยเนี่ยของใหม่เลยนะไม่ใช่ของเก่านะ
เนี่ย ครับบอกว่าเป็นของใหม่นะ
แล้วก็ไอ้ตัวนี้คือระบบเบรกมือ
น็อตล้อ อ๋อ
คือตัวนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าล็อกน้ำมัน
ครับ
ถ้าเราเข้าเส้นนี้ออก2รู
ครับ
เข้าเส้นนี้ออก2รูเราจะไม่ใช้รูไหนเราก็อุด
อ๋อ
มันสามารถเบรกทีเดียว4ล้อได้
ครับ
แล้วก็ใช้หม้อแปลงไฟตัวนี้ คือไอ้ตัวนี้มันเป็น24โวลต์ใช้แปลงเป็น12โวลต์
โอเค ครับ
คือเราเอา12โวลต์ออกแล้วมาจ่าย24ตรงนี้ แล้วเวลาเราจะเบรกมือนะให้เราเหยียบเบรกก่อนแล้วก็ เปิดสวิตช์ล็อกเลย นั่นแหละแค่นั้นเอง
ครับ
เราทำมันเยอะถ้าจะเล่น air lock เราต้องเล่นตัวนี้ ตัวนี้มันจะมีระบบลมเห็นป่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อ นี่
คือถ้าเราไม่เปิดระบบลมล็อกมันก็จะเหมือนรถปกติ
ครับ
แต่พอเราสั่งระบบลมล็อกปุ๊บมันจะกลายเป็นหมุนคู่เลย พร้อมกัน
อ๋อ
แต่เวลาเราใส่ ล็อกปุ๊บเนี่ยเราต้องต่อระบบไฟมันจะโชว์ข้างหน้า
ครับ
ว่าตอนเนี้ยเรากำลังเปิดไอ้ air lock อยู่ แล้วเราก็เวลาเราปลดเราก็เปิดปลดปุ๊บไฟจะดับ มันจะมีไฟสัญญาณ
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ต่อไว้เผลอๆเปิดล็อกตลอด
<laughs>
มันจะเขาเรียกว่ากินระบบมากเกินไป
อ๋อ
คือมันเป็นระบบช่วยเหลือเวลารถติดลมอะไรพวกนี้
ก็คือ ครับ
ผมมั่นใจว่าทำไมมันต้องทนกว่า เพราะว่าอันนี้คือตัวใหม่ อันนั้นคือตัวเก่า
<laughs> ครับ
ยาวกันเยอะเลยฮะ
อันนี้คือตัวที่เราใช้อยู่ครับ
ตัวที่เราใช้อยู่ในรถนี่แหละ
ตัวนี้เส้นมันจะเล็ก แขนเล็ก ไอเนี้ยใหญ่มาก พ่อกับลูกเลย
ก็ธรรมชาติของมัน
<laughs> โอเคครับเฮีย เดี๋ยวผมเอาตัวนี้จะมี option
เอาตัว air lock ได้เลยครับ
จะมีตัว option พิเศษ
ไม่ air lock นี่ถ้าเรายังไม่ต่อเราก็เอาสายยางนี่อุดย้อนไว้ตรงนี้
ตัว Air Lock ครับผม ครับผม
คืออันนึงมันเป็นแบบเป่าลมเข้ากับเป่าลมออก
อ๋อ ครับผม
ปลดออกปลดเข้าแค่นั้นเอง
ครับ
แล้วค่อยไปทำเล่นทีหลัง
ครับ
เพราะถ้าเรายังไม่ได้ใส่ตัวนี้ รถมันก็ยังขับเคลื่อนปกติ
โอเคครับ สรุปแล้วเราเอาตัวมี Air Lock นะ
ได้
เพราะว่าเฮียเขาบอกว่ามันเป็น option สำหรับรถ ตัวท็อป ระบบ Air Lock ถ้าจะ
นี่เหรอ
ซื้อก็คนอื่นเฮียเขาจะคิดเพิ่มนะแต่ถ้าผมเอาเฮียเขาไม่ได้คิดเพิ่ม
แกเหรอ เอาอีกป่ะ
ก็คือให้ฟรีมาเลย ปกติแล้วจะต้องเพิ่มเงินไปอีก 5,000
ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่แข็ง
คืออันนี้ผมซื้อมาจบอยู่ที่
มันดูเทียบปุ๊บเห็นเลยอ่ะ
25,000 บาทนะ
แต่โชคดีนะเป็นแหนบตรง
สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ อยู่ที่อำเภอปากท่อ พอดีผมเอารถมาทำนะครับ เอามาวางเพลาลอยแล้วก็มาจัดทรงครับ ก็ไปลองขับแล้วครับ โคตรดีเลย มาเดี๋ยวเรามาดูทรงรถกันหน่อยครับ ทรงรถของผมประมาณนี้นะ โหลดหน้าโหลดหลัง วันนี้ที่ผมมาทำก็คือว่ามีทำชุดหน้า คือตัวนาวาร่าเนี่ยมันจะกินยางด้านในนะครับ ก็แก้องศาปรับองศาเรียบร้อย คือถ้าใครยังไม่ได้ดัดคอม้านะครับ คอม้าเดิมเนี่ยเอามาหานะเขาได้เลย นะเขารับจบครับ ไม่ได้ดัดคอม้าใช้ของเดิม แต่ว่าของผมมัน เคยไปดัดมาแล้ว ผมก็เลยได้เปลี่ยนคอม้าใหม่ เป็นของมือสองครับ แต่ว่าเป็นของเดิมนะ ก็ ประมาณนี้ ข้างหน้าจบไปก็เป็นข้างหลัง ผมใช้เป็นเพลาลอยของนิสสันซาฟารีครับ เนี่ยนะ เป็นเพลาลอย ดุมเล็ก ผมใช้ล้อกระทะเป็น6รูทั่วไปครับ เป็นของ อีซูซุของโตโยต้ารีโวตัวสูงอ่ะที่มันเป็น6รูครับ ใช้ได้เลย กึ่งตรงนี้ออกนิดนึง เพราะว่ามันยัดเข้าไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นของรีโวตัวสูงเนี่ยคือยัดเข้าได้เลย ไม่ต้องกึ่ง แต่ว่า6รูเนี่ยเป็น6รู139 139.7 ใช่ไหมนั่นแหละ อันนี้เป็นเพลาลอยที่มันใช้กระทะเดิมได้ สวย สวยมาก แล้วก็เพลาลอยตัวนี้ของผมมันจะเป็น ระบบเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยนะ เนี่ยครับ เสื้อเพลาใหญ่มาก แขนใหญ่มาก มีเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็มีระบบเต็ดครับ คือเวลารถติดหล่มเนี่ย ระบบเต็ดมันจะช่วย ให้ล้อทั้งสองข้างหมุนพร้อมกัน ก็ช่างเขาแนะนำให้ใช้เป็น รถเปล่าถ้ารถหนักก็ไม่แนะนำ ถ้ารถติดลมเนี่ยช่วยได้ตัวนี้ช่วยได้แล้วก็มีจัดแหนบให้ใหม่แต่ว่าจะเป็นแหนบชุดเดิมครับ มีเพิ่มตัวนี้ ตัวแหนบกอด แล้วก็จัดชุดแหนบให้ใหม่ คือหนึบๆเลยแล้วก็มีโช้คหน้าโช้คหลัง แล้วก็มีสกีครับนะเขาจัดให้ สวยๆ จัดทรงใหม่ก็จะเป็นทรงเสมอนะครับของผมเน้นหน้าหลังเท่ากันนะถ้ารถเปล่า แต่ถ้าใส่ของมันก็หลังจะโหลดลงมาอีกนิดนึงแต่ว่ายังมีระยะยุบ แต่โช้คเนี่ยนะเขาจัดมาแบบไม่ใช่โช้คไขว้นะครับแต่ว่า เป็นโช้คที่บรรทุกได้ ประมาณ5ตัน เอาอยู่แน่นอน แต่รถของผมมันใช้แค่ประมาณ3ตัน
ตัวใหม่
นะเขาจัดมาให้5ตันคือจัดมาเผื่อที่ผมไปขับนี่ไม่กระด้างครับไม่กระด้างใช้งานได้ดีมาก ขับผ่านหลุมได้เลยลูดหลุมได้เลย โหลดแต่ว่ามันยังมีระยะยุบ
เป็นอะไรนะ
รถเปล่าคือนิ่มๆ
แรงลม
เป็น
เวลา
น้องๆรถเดิมครับไม่ถึงกับนิ่มเหมือนรถเดิมเพราะว่า เรามี
มัน
ยางบรรทุกที่เราเติมลมแข็งด้วยแล้วก็แหนบด้วย โช้คด้วยมันก็เลยอาจจะแข็งกว่ารถ standard นิดหน่อย
แล้วก็เดือนนี้ก็ต้องมา
แต่ก็ถือว่าขับได้ครับใช้งานได้ดีเลย
เดินท่อน้ำข้างใน
แต่ตอนนี้ของผมมันจะมีอาการแบบ
พี่คำนวณไว้เองอะ
เว ลาไปปีนร่องรถ10ล้อที่มันเป็นคลื่นๆนะครับ
วันน่ะ ทั้งหมดอะ เมาทีเดียวเลย 7 วันพี่คำนวณกับเมียไว้แล้ว
มันจะมีอาการเลื้อย เพราะว่าผมใช้เป็นล้อแม็กแต่ง
เอาให้จบทุกอย่างเลยเพราะเดี๋ยวงั้นเองชี้ยางไม่ได้นะ
มันเป็นทุกคันเลยไอ้รุ่นนี้นะผมไม่รู้ว่าคันอื่นรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นเป็นไหม เอาเป็นว่ารุ่นนี้แล้วกันผมมี ของผมแล้วก็ของพ่อตาแล้วก็ของพ่อผมเองด้วย
เดี๋ยวเรามาคำนวณเย็นนี้แหละเย็นนี้ เนี้ย
ถ้าเปลี่ยนล้อแม็กแต่ง
เอา
มันจะเลื้อย มันจะค่อนข้างเลื้อยถ้าไปใส่เป็นล้อแม็กเดิมของติดรถนะครับ
พี่จะบอกว่าจะมาวันไหนแล้วมา
ของเดิมอ่ะ
ประมาณ 3
มันไม่เลื้อย
มาจะจบแล้วก็พ่อ
โอเคครับสกลนครราชบุรีไม่ถึงว่าไกลมาก <laughs> ขอมาจอดไว้ใจเย็นๆเลยนะครับจอดไว้ก็ประมาณสักเดือนหนึ่ง ครับ
อาจารย์
ส่งรถประมาณนี้นะ สวยๆสวยครับถูกใจเลย ทรงสวยแล้วก็ใช้งานได้
ต้องฉีดยาให้แม่ทุกวัน
ถูกใจมาก โอเคครับเดี๋ยวเราไป
ฉีดยาไม่เกิน 2 วันหรอก
เทสกัน
อย่าเพิ่งรับงานใคร
เดี๋ยววันนี้ผมจะไป ใส่ของใส่ทุเรียน
ดูต่อพี่แล้วก็ยาวแล้วเขาเองทีเนี้ย
นะครับ
จะรับงานในเทศต่อไปแล้วเดี๋ยวกูจะไปช่วย
เพลาลอยที่มันไม่ใหญ่ <laughs> ไม่เหมือนเพลาลอยทั่วไป ของนิสสันซาฟารีครับคนขายเขาบอกผมมา
ป่าเป็ดนะ
นิสสันซาฟารี
ไปกับป่าเป็ด
แขนใหญ่มากคือเหล็กแบบโคตรหนา ที่ผมเลือกนะแต่ว่าหัวเพลาเนี่ยมันจะเล็กกว่าแค่นั้นเองไม่เป็นไรครับใช้ไปถ้าเราเบื่อนะเขาบอกว่าตัดไอ้หัวนี่ออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นหัวเพลาลอยทั่วไปได้ที่มันดุมใหญ่
รับงานในเทศต่อเลย เสื้อมันอยากได้เสื้อ
แล้วก็เปลี่ยนกระทะใหม่
อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยตัดเสื้อเผาก็จบเลย
แต่อันนี้ก็สวยแล้ว แม็กตัวนี้ผมใช้เป็นแม็กเลโซ gen เท่าไหร่นะ gen 7ใช่ไหม เนโซเจนที่ 7 นะครับ อันนี้จะเป็นเพลาเดิม
แต่ว่าเพิ่มขึ้นมา
เพลาเดิมโช้คเดิมเนี่ยครับเนี่ยอยู่นี่ โช้คเดิม
การความไม่มีเลย
อุปกรณ์ แล้วก็เป็น
นี่ขับแบบนั้นนะตุ๊กเดียว
ล้อกระทะ บรรทุกของเดิม
ไปชิวๆเลย
แล้วก็เนี่ยล้อกระทะบรรทุกของผมมี3วงครับของเดิม แล้วก็ตัวนี้ เพลาเดิม โอเค เราไปใช้งานกันดีกว่า ถ้าใครสนใจก็เนี่ยครับอูเอนะ เบอร์โทรตามนี้ เบอร์โทรนี้เลยใช่ไหมครับนะ
ใช้เลยใช้เลย
เนี่ยครับ เบอร์โทรตามนี้นะ
จริงๆไอ้นั้นเอาไว้ให้เจ้าของรถ
เนี่ยครับ Facebook เอโอภาส โทรมาได้ นะครับอู่ของเขา แบบลับๆ